ลงทุน Term Fund สกุลเงิน ยู เอส ดี โอกาสรับผลตอบแทนจากตราสารหนี้ภาครัฐต่างประเทศคุณภาพ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวทางการเงินดีๆ ฝากกดติดตามช่อง SCB Thailand ไว้ด้วยนะคะ เรื่องควรรู้ก่อนลงทุนใน Term Fund สกุลเงิน ยู เอส ดี หนึ่ง Term Fund สกุลเงิน ยู เอส ดี ไม่ใช่การฝากเงิน แต่เป็นการลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐต่างประเทศ สกุลเงิน ยู เอส ดี แบบมีกำหนดเวลาที่บลจเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนของกองทุน โดยผู้ที่ลงทุนต้องทำรายการซื้อขายหน่วยลงทุนด้วยสกุลเงิน ยู เอส ดี สอง คาดหวังโอกาสรับผลตอบแทนโดยประมาณในสกุลเงิน ยู เอส ดี และรู้ไหม SCB เรามีบัญชี e-FCD บนแอป SCB Easy ทำให้เราลงทุนได้สะดวกและง่ายขึ้น โดยใช้เป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี ได้เลยนะ แถมยังแลกเงินเรทดี เก็บออมได้ทันที ถ้าช่วงไหนค่าเงินอ่อนตัวลง ก็เข้าไปแลกเก็บไว้ แล้วรอจังหวะการลงทุนที่ใช่ เพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไรได้มากขึ้น ตอนนี้บัญชี e-FCD เอาไปซื้อกองทุน Term Fund สกุลเงิน ยู เอส ดี ได้แล้ว ซื้อกองทุน Term Fund สกุลเงิน ยู เอส ดี กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ ตราสารภาครัฐ ยู เอส ดี หก เดือน หนึ่ง ลงทุนกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศ หก เดือน ที่แอป SCB Easy เท่านั้น เสนอขายครั้งแรก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เริ่มลงทุนเพียง หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ ลงทุนใน Term Fund สกุลเงิน ยู เอส ดี จังหวะนี้เปิดบัญชี e-FCD ที่แอป SCB Easy รอไว้เลย และหากอยากให้ผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน ช่วยดูแลในการเปิดบัญชีเพื่อลงทุน ปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ SCB สาขา Big C ลำพูน หรือเลือกทำนัดหมายล่วงหน้ากับบริการนัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ผ่าน SCB Connect ก็สามารถพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญได้ง่ายๆ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว หมายเหตุ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงื่อนไขต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ประกาศธนาคารกำหนด การฝากถอนเงินในบัญชี e-FCD มีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ลูกค้าควรศึกษารายละเอียดข้อมูลสำคัญและเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์ก่อนการตัดสินใจ บัญชี e-FCD จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด คำเตือน
การลงทุนในกองทุนรวมไม่ใช่การฝากเงิน
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน กองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ผู้ลงทุนอาจขาดทุน หรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน และหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ กองทุนมีการลงทุนกระจุกตัวในผู้ออก ในหมวดอุตสาหกรรม และหรือในประเทศใดประเทศหนึ่ง ทั้งนี้ การกระจุกตัวของพอร์ตการลงทุนจริงอาจเปลี่ยนแปลงได้ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้ลงทุนเป็นสำคัญ ผู้ลงทุนไม่สามารถขายคืนหน่วยลงทุนภายใน หก เดือน ดังนั้น หากมีปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุนดังกล่าว ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมาก
หากไม่สามารถลงทุนให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ เนื่องจากสภาวะตลาดมีการเปลี่ยนแปลงไป ผู้ลงทุนอาจไม่ได้รับผลตอบแทนตามอัตราที่โฆษณาไว้
ศึกษาข้อมูลกองทุนหลักและหนังสือชี้ชวนกองทุนได้จากเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม ดับเบิลยู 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 ดอท SCB เอ เอ็ม ดอท คอม และสามารถศึกษารายละเอียดกองทุนรวมเพิ่มเติมผ่าน SCB Easy App สอบถามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ SCB Call Center โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 เจ็ด